Fortuner คันนี้นะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ รถครอบครัวยอดนิยมกับภายในกว้างขวางแบบนี้เลย ออปชั่นฟังก์ชันจัดมาให้ครบๆ แบบฉบับของรถครอบครัวเลยครับ Navigator มีมาให้พร้อมเลย ใครนะครับที่ตามหา Toyota Fortuner อยู่นะครับ ได้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งแบรนด์หลักด้วยนะครับ คันนี้ราคาดีมากๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ คันนี้คือ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับ ได้เป็นรถแบรนด์หลักยอดนิยมนะ เจ็ด ที่นั่ง ที่บอกเลยว่าขายดีตลอดกาลจริงๆกับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ คันนี้มาพร้อมบอดี้สีดำนะ เป็นรถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ผมบอกราคาเลยดีกว่านะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner คันนี้ได้แล้วนะครับ ราคาดีๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ใครตามหาอยู่นะ ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับผม มาทดลองขับก็ได้นะครับ พาช่างมาดูด้วยก็ได้สบายๆเลยนะ คันนี้ก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับ ผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยๆผมมีมาอัปเดตสม่ำเสมอเลยนะครับ และฝากกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ รวมถึงสามารถกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้กับคนที่คุณรักได้ดูรถสวยไปด้วยกันนะครับผมนะ Fortuner คันนี้สวยมากนะ ราคาดีด้วยนะครับ รถสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆนะ คืออยากให้มาดูด้วยตาเปล่านะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าอยู่ไกลดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ ผมพาดูเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกับเรามาดูด้วยตัวเองเลยนะครับ พาดูหมดเลยนะครับ โครงสร้างนะ ห้องเครื่องภายนอกข้างในนะครับ แล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันนะ ทีนี้เริ่มเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตอนนี้นะครับ เป็นรถที่สวยมาก เพราะว่าบอดี้สีดำของ Fortuner พูดตามตรงเลยว่าหายาก เนื่องจากว่าในตลาดมือหนึ่งนะครับ สีเนี้ยขายไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนสีขาว ไม่เหมือนสีเงินนะครับ สองสีนั้นจะขายได้เยอะนะครับทำให้ตลาดมือสองน่ะหาง่าย แต่พอเป็นสีดำนะครับ มือหนึ่งก็ขายออกมาน้อยนะครับทำให้รถสีดำของ Fortuner เนี่ยเข้าตลาดมือสองค่อนข้างน้อย ใครที่ชอบสีดำอยู่แล้ว ต้องรีบมาดูเลยนะครับ นี่เห็นไหมไฟหน้านะครับผม โอ้โห สวยมากนะครับแล้วเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็นี่ แอล อี ดี นะครับ เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลย ห้า เม็ดเรียงกันแบบนี้เลย นี่คือ Fortuner ที่โฉมที่ขายดีมากๆนะครับ ก่อนที่จะปรับโฉมเป็นตัว Leader นะ แล้วดูเห็นไหมครับนี่ ตัดหมอกคู่หน้าให้มาหมดแล้วนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะครับ โลโก้โตโยต้าชิ้นใหญ่ๆ แต่ว่าคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าป้ายทะเบียนต้องคืนเจ้าของเขานะครับ เจ้าของเขาขอป้ายคืนเนาะ เพราะว่าป้ายเขาค่อนข้างสวยนะ เลขสามตัวของกรุงเทพเนี่ยมันเป็นเลขที่ค่อนข้างหายากนะ นี่สวยมากเลยแล้วก็เลขเป็นสวยตรงที่ข้างหน้าเป็นหกข้างหลังเป็นเก้าเนาะมันจะเป็นเหมือนตัวกลับกันน่ะซึ่งบางคนน่ะชอบเลขหน้าหกหลังเก้าหรือ หน้าเก้าหลังหก เพราะว่ามันเป็นเหมือนหยินหยางนะหลายคนมีความเชื่อแบบนั้นเนาะเราก็ไม่ว่ากันนะครับคืนลูกค้าไปนะครับป้ายทะเบียนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปจดแจ้งให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพเหมือนกันนะครับผม อ่าส่วนนะครับ ล้อนี่เห็นไหม ทรงสปอร์ต two-tone ปัดหน้าเงานะครับโลโก้โตต้าอยู่ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็ยางนี่ หลอกยางเหลือๆเลยนะครับลึกๆเลยนะตัวโช้คสภาพดีนะครับน็อตต่างๆอยู่ครบถ้วนหมดนะ บันไดข้างติดมาให้แล้วนะครับไม่ต้องติดเพิ่มเลยแล้วสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะ คือรถที่เป็นทรงเนี้ยมันค่อนข้างสูง ถ้าไม่มีบันไดข้างเนี่ยมันขึ้นยากนะครับส่วนมากติดมาให้แล้วนะแล้วก็ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำสีเดียวตัวรถเลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับผมส่วนมือจับนะครับคันนี้นะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะขึ้นลงรถสะดวกสบายมากๆนะครับไม่ต้องหยิบกุญแจมากดรีโมทเลยนะสามารถเดินมาแล้วเปิดได้เลยนะครับผมแล้วว่าลงรถก็สามารถกดล็อกได้นะครับแบบนี้เลยนะ สวยมากนะครับนี่ข้างในหน่อยดีกว่านะ ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นรถเข้าใหม่นะนี่เห็นไหมกระดาษเขียนข้างหน้านะรถเข้าใหม่นะครับคือรอปรับสภาพแต่ว่าผมเอามาถ่ายให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นนะครับนี่ เบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ จะเห็นเลยว่าเบาะด้านข้างเนี่ยแทบไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะครับ ถ้ารถใช้งานมาหนักๆอ่ะบางทีมันจะเป็นย่นๆแบบอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมโอ้โหตึงเปี้ยเลยนะครับเส้นด้ายไม่มีปริฉีกขาดนะครับ คอนโซลสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยทำเป็นแบบ soft มาให้หุ้มหนังมาให้อย่างดีนะครับ ห้องตรงนี้นะเราสามารถที่จะแช่เครื่องดื่มได้นะนี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะมีแอร์ออกมานะเราแช่พวก เอ็ม ร้อย กาแฟกระป๋อง ได้เลยนะครับขับทางไกลก็ง่วงก็สามารถหยิบดื่มได้เลยนะที่บางแก้วมีมาให้แบบนี้นะครับ ช่องเก็บของ ขนาดใหญ่เลยนะครับเก็บเอกสารได้หมดนะโอ้โห คือผมคิดว่า Fortuner อ่ะที่มันขายดีเพราะว่าหนึ่งเลยคือรถเขาใช้งานดีนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันออปชั่นเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ สวยด้วยนี่เห็นไหมด้านข้างเนี่ยบุนุ่มมาให้หมดนะครับเวลาเราเท้าแขนหรือว่าเราจับเปิดปิดประตูเนี่ยมันจะนุ่มมือนะครับ ตัวเปิดประตูเนี่ยเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับนี่ โอ้โห เวสปอร์ตนะครับ เรียงตัวสวยงามนะแผ่นเหล็กไม่มีบิดงอนะครับผมสวยๆมีเลย รถทุกคันนะครับเราตรวจให้หมดนะหรือว่าลูกค้าจะพาช่างมาเองก็ได้นะครับแล้วก็นี่เห็นไหม โอ้โหไม่มีรอยประแจไขเลยนะครับใส่กิ้งเลยนะ โอ้โหสวยสุดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบของตัว Fortuner ก็คือว่าด้านหลังเขาที่มันค่อนข้างขึ้นลงง่ายแล้วก็ กว้างมากๆนะครับแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ที่เป็นอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับเป็นแอร์ราวด้านบนแบบนี้นะครับในส่วนของแอร์เนี่ยเราสามารถควบคุมเองได้นะเดี๋ยวให้ดูหน่อยดีกว่าเนาะ คือถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ เราจะต้องให้คนขับเนี่ยปรับให้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกันทั้งคันสมมุติเนาะแต่ว่าถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นแบบว่าของ Fortuner รุ่นนี้เนาะเขาจะสามารถ ตั้งค่าแอร์เองได้นะครับ ตรงนี้นะกด auto ก็ได้นะหรือว่าจะแบบว่า เห็นไหมทำให้แอร์ตอนหลังนะครับ คือแอร์ตอนหน้าคุณจะเปิดแรงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่บางทีคนนั่งหลังอ่าอาจจะแบบว่าหนาวอะไรเงี้ย อะไรแบบลดเองได้อ่าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะแอร์เขาเย็นด้วยนะ คือแอร์เนี่ยมีตอนตอนหลังด้วยนะ มีแอร์ให้ทุกตอนนะครับทำให้เวลานั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแถวแถวแรกนะครับ คนขับผู้โดยสารนะครับ แถวที่สองหรือแถวที่สามเนี่ยเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับ ในส่วนของ เบาะตรงนี้พับได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะ มีที่วางแก้วมาให้แต่มันจะอยู่ข้างในนะนี่ อยู่ข้างนี้เวลาเราใช้เรากดประมาณนี้นะครับ วางแก้วน้ำได้วางขวดน้ำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากวางแก้วน้ำวางขวดน้ำเราแค่แบบเป็นที่พักแขนเฉยๆเราสามารถเก็บได้ มันก็ทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ มีมาให้แบบนี้เบาะพับได้นะขนของเพิ่มเติมได้เลยสบายๆนะครับ นี่รถเข้าใหม่นะ ฝ้าเพดานเนี่ยมีคราบเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ทางทีมช่างเนี่ยเขาทำความสะอาดให้แบบสปารถทั้งคันแน่นอนนะ บอกเลยว่าวันรับรถอะสวยกริบแน่นอนนะครับ เนี่ยตำหนิตรงไหนมีผมพาดูเลยนะ ไม่ไม่ปิดบังนะครับ เพราะว่ารถเข้าใหม่เนาะเนี่ยมีคราบเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะนะ แต่ว่าโดยรวมก็สะอาดนะ เห็นไหม ไม่มีรอยเลข ยันขีดเขียนอะไรเลยนะครับอ่า โฉมนี้สวยนะ แล้วก็ราวจับหลังคาติดมาให้แล้วนะครับเสาอากาศครีบฉลามมีครบถ้วนหมดเลยนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามครบหมดนะ แล้วก็นี่คิ้วด้านหลังเป็นโครเมียมกับคำว่า Fortuner สวยๆเลยนะครับ นี่เพจด้านหลังนะคำว่า Fortuner ยังชัดเจนอยู่นะครับ ไม่มีหลุดลอกนะ ฝาท้ายคันนี้ เป็นไฟฟ้านะครับ ให้ดูหน่อย นี่ ท้ายไฟฟ้านะ โช้คยกขึ้นนิ่มๆเลยโช้คก้านใหญ่แบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วดูนะตัวถังเห็นไหม เมสปอตนะครับ การเชื่อมต่อตัวถังต่างๆเนี่ยเห็นไหม เส้นคมชัดหมดนะครับ ตัวน็อตนะนี่ไม่มี ร่องรอยนะครับ การถอดเลยนะ สวยกริบเลยนะครับคันนี้นี่เบาะของ Fortuner เนี่ยเขาจะ เวลาพับเขาจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะแบรนด์อื่นถ้าพับแล้วมันจะลาบไปใช่ไหมแต่ว่า Fortuner เขาจะพับแล้วแขวนขึ้น นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีคนละแบบเนาะ อย่างคันนี้สามารถถอดเบาะออกได้นะ เราสามารถถอดเบาะด้วยแขวนออกได้นะครับเผื่อแบบว่าเราจะเอาว่าเอารถไปทำแบบแคมปิ้งนอนในรถอย่างเงี้ยบอกเลยว่าครบครบสบายๆแล้วราคาดีอ่ะ คือบางคนอาจจะมีรถใช้งานอยู่แล้วที่บ้านเป็นรถเก๋งคันนึงอะไรเงี้ย แล้วอยากได้รถไซส์ใหญ่เอาไว้ขับพาครอบครัวไปเที่ยวนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท กับแบรนด์หลัก Toyota Fortuner คุ้มมากๆนะครับนี่สติกเกอร์นะครับเตือนต่างๆมีครบถ้วนหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ปุ่มสวิตช์นะในการปิดประตูนะครับ ขึ้นลงนิ่มๆนะครับ เสียงโช้คไม่มี เอส อาร์ นะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนี่นะครับ พาไปดูนะครับในฝั่งของคนขับกันหน่อยดีกว่าเนาะอ้าลืมด้วยโอ้โหแวะหน่อยแวะหน่อยนี่เห็นไหมไม่มีสนิมสนิมนะครับโอ้โหยางอะไหล่มีให้นะอยู่ข้างล่างนะครับครบถ้วนหมดนะครับเพลาแหนบสมบูรณ์เลยเบาะนะครับปรับไฟฟ้านะ แล้วก็กระจกไม่ต้องห่วงนะครับปรับไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะมาภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ตรงบริเวณคนขับอะผมค่อนข้างชื่นชอบ Fortuner นะ เพราะว่าเขาทำมาสวยนะ คือถ้าเกิดว่าเรานั่งตัวนี้เรามองมาภาพรวมในรถอะมันดูดูโอโถงดูกว้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดเรียงตำแหน่งต่างๆอ่ะมันดูลงตัวพอดีนะครับ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่ในบริเวณที่จับต้องได้ง่ายนะครับ เอื้อมมือไปหยิบไปเปิดเนี่ยสบายๆเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบเป็นแบบลายไม้เนาะแล้วก็นี่นะครับคันนี้เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นโลรับตามตรงเลยว่าไมล์ค่อนข้างสูงนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นโลกับรถปีสองพันสิบหก สิบเจ็ดเนาะก็ประมาณเก้าปีนะครับรถประมาณแปดเก้าปีนะครับ ก็ตีว่าปีหนึ่งใช้ประมาณสักสองหมื่นโลได้นะครับ ก็วันละประมาณห้าสิบหกสิบโลนะครับกลับไปทำงานไปกลับประมาณนั้นเนาะมีไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมมองว่ามันก็เป็นเลขไมล์ที่ไม่น้อยหรอกแสนแปดเนาะแต่มันก็ไม่ได้เยอะเกินไปเนาะแล้วก็มันแลกมากับราคาที่ค่อนข้างดีเลยก็คือหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่น้ำมันเลือดไมล์ติดทุกอย่างนะครับ แล้วก็คันนี้ระบบช่วยขับขี่มาค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะเลยนะออปชั่นมาเต็มๆเลยนะครับ ข้างในเขาจะตกแต่งเป็นแบบลายไม้นะนี่เห็นไหมหัวเกียร์เนี่ยมีร่องรอยหน่อยนะนี่เดี๋ยวเอาคุยกับทีมช่างให้นะให้เขาเก็บงานให้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้นะครับ ผมหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้นะ เพราะว่ามันก็จะดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีมีช่องวางมือถือมาให้นะครับ ข้างในตรงนี้แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เลยนะครับ กดออโต้ได้เลยนะครับหรือว่าปรับตั้งเองก็ได้สบายๆเนาะหน้าจอ touch screen ได้นะครับ ผมแล้วก็อันนี้มี map มาให้ด้วยนะนี่แบบมาให้ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ <laughs> อยู่ติดแยกมีนบุรีนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะไม่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงแดงๆนี่นะครับ ก็ครบถ้วนนะเผื่อบางคนไม่ชอบใช้ Google Map นะก็ใช้นี่ได้นะ เพลงไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพลงเพราะฟังเพลงเพราะแน่นอนนะครับ เสียงนุ่มๆเลยนะ แล้วก็ข้างในผมคิดว่าสวยแล้วก็นี่พวงมาลัยนะเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะ มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ นี่โอ้โหครบครันเลย เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะที่ผมคิดว่าราคาค่อนข้างดีนะ ไฟอ่าเช็คกันหน่อยดีกว่านะ ผมก็ไม่ได้เช็คมาก่อนนะอ่าให้ดูหน่อยอ่าติดปกตินะครับ กดไม่ติดนี่มีเขินนะ เพราะผมก็ไม่ได้เช็ครถก่อนนะ ผมจะมาถ่ายเนี่ย ถ่ายดิบๆเลยเห็นไหมช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับครบถ้วนนะ ใส่น้ำหมักก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่เวลาเราเลื่อนเนี่ยไฟติดเองนะครับอ่าสวยนะ ฝั่งคนขับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นี่อ่า คุ้มค่านะส่วนตัวผมมองว่าคุ้มมากๆเลยกับราคาค่าตัวเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวคันนี้พาไปดูภายในห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ ว่าสภาพสวยไหมนะครับ มาต่อที่บริเวณห้องเครื่องนะครับ พาไปเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลยดีกว่าเนาะในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับเนี่ยเห็นไหมการใช้งานครบถ้วนหมดนะครับตัวนี้สปอร์ตเม็ดอาร์คนะสวยสมบูรณ์เลยนะครับแผ่นเหล็กไม่มีบิดงอนะ ตัวซีลนะครับนี่สภาพสมบูรณ์นะครับ สีกลมกลืนไปกับตัวรถเลยนะครับ ไม่มีหลุดลอกแล้วก็เส้นตรงแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ นี่ขอล็อกกันหน่อยซ้ายขวาเลยนะครับ อ่า โครงสร้างข้างในนะนี่ให้ดูกันหน่อย สามารถที่จะ ชะลอคลิปได้นะครับ เพื่อให้มันเห็นชัดๆเนาะ นี่ คานหน้านะครับ อันนี้เป็นรอย รอยฝุ่นเนาะ แผ่นเพจอยู่ครบถ้วนนะครับอ่า เครื่องยนต์เดินอยู่นะแล้วก็เห็นไหมไม่มีรอย คราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ แล้วก็ตัว บางจุดเนี่ยนะครับจะยังจะยังเห็นร่องรอยของอ่าแต้ม คิว ซี อยู่เลยนะ เห็นไหมสีฟ้าๆเหลืองๆนะครับ เป็นรอยแต้มจาก คิว ซี เนาะจากโรงงานเขาตรวจมานะครับ ตัวถังอ่า คันนี้อย่างที่บอกไว้ว่ารถจะไม่เก็บงานนะครับ เพราะถ้าช่างเขาเก็บงานเรียบร้อยแล้วผมรับรองเลยว่าคันนี้สวยกริบแน่นอน นี่คือรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับแบรนด์หลักยอดนิยมและคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับ ชื่นชอบคันนี้นะศูนย์เก้าสี่แปดห้าศูนย์ห้าสองหกเบอร์นี้คุณลูกค้า add ไลน์นะครับหรือว่าสามารถโทรหาผมได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้ายังไม่หลับผมรับสายแน่นอนนะครับก่อนจากไปวันนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยผมมีมาให้ดูสม่ำเสมอเลยนะครับ และวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี รถปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด กับราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ขึ้นกับเครดิตลูกค้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ